เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการยืดอายุของดอกไม้ให้อยู่ได้นานขึ้นนั้นมีวิธีไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งวิธีแรกเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการเติมน้ำให้เพียงพอนั่นเองค่ะ และวิธีที่สองนั่นก็คือวิธีการตัดก้านดอกไม้นั่นเองค่ะ และสำหรับวิธีที่สามนั่นก็คือการหลีกเลี่ยงแสงแดดและความร้อนนั่นเองค่ะ และสำหรับวิธีที่สี่นะคะ นั่นก็คือการหลีกเลี่ยงไม่ให้ดอกไม้นั้นอยู่ใกล้กับผลไม้บางชนิดค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะหนูมีเคล็ดลับดีๆจาก World Chemical มาบอกกันค่ะ โซเดียมไบคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดาสามารถช่วยยืดอายุของดอกไม้ในแจกันได้เหมือนกันค่ะ เพราะมีคุณสมบัติช่วยชะลอการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในน้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ดอกไม้เหี่ยวเร็วขึ้น ผสมเบกกิ้งโซดาประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ในน้ำที่ใส่ในแจกัน และคนให้ละลายดี อย่าลืมเปลี่ยนน้ำทุกๆ สองถึงสาม วัน แล้วเติมเบกกิ้งโซดาเล็กน้อยลงไปในน้ำใหม่ด้วยนะคะ กรดมะนาวหรือ citric acid ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีในการยืดอายุของดอกไม้ในแจกันค่ะ เพราะกรดมะนาวจะช่วยปรับค่า พี เอช ของน้ำให้เป็นกรดเล็กน้อย ผสมกรดมะนาวประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาในน้ำที่ใส่ในแจกัน จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย แล้วคนละลายให้ดี ใส่ดอกไม้ในแจกันตามปกติ เมื่อเปลี่ยนน้ำควรเติมกรดมะนาวและน้ำตาลเล็กน้อยตามสูตรเดิมอีกครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นวิธีการยืดอายุของดอกไม้โดยการใช้น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเป็นอีกวิธีที่ช่วยยืดอายุของดอกไม้ในแจกันได้ดีค่ะ เติมน้ำส้มสายชูและน้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปในน้ำ น้ำตาลจะช่วยเป็นอาหารให้กับดอกไม้ทำให้ดูสดขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริคดีๆจาก World Chemical วิธีทำให้ดอกไม้ในแจกันของคุณอยู่ได้นานขึ้น โดยสามารถใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตซึ่งมีจำหน่ายในรูปแบบ หนึ่งกิโลและในรูปแบบกระสอบ ยี่สิบห้า กิโลนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นกรดมะนาวนะคะ ซึ่งตัวนี้มีจำหน่ายในรูปแบบ หนึ่งกิโลหรือจะเป็นรูปแบบกระสอบ ยี่สิบห้า กิโลค่ะหากลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ตามที่ขึ้นหน้าจอด้านนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย